สวัสดีครับ ผมปาร์ค แปดริ้วนะครับ วันนี้แปลง Fortuner GR Sport คันนี้รถเดิมเป็น TRD นะครับ TRD ปี 2018 วันนี้มาหาร้านปาร์คแปดริ้วนะครับ แปลง GR Sport 2025 หน้าหลังรอบคันนะครับ คันนี้จัดเต็มระบบนะครับ อะไหล่แท้ศูนย์ทุกชิ้น มีอะไหล่แท้เบิกใหม่ 70% อะไหล่แท้ถอด 30% นะครับ แท้ถอด 30% นี่ไม่มีตำหนินะครับ ใส่แล้วก็เหมือนของใหม่ ก็เปลี่ยนไฟหน้านะครับ ชุดหน้าทั้งหมดนะครับ ชุดกันชน ชุดกระจัง อุปกรณ์เราใส่ให้ครบนะครับ โลโก้แก้ว โลโก้ GR กล้องหน้าใส่หลอก นี่นะครับ ไฟหน้าตัวก้างปลา สายแปลงปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์หลอก ไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ด้านหน้าก็ครบเป็น GR แบบนี้เลยครับ ด้านข้างก็จะเปลี่ยนคิ้วล้อนะครับ สีเดียวกับตัวรถ คันนี้เป็นสีขาวมุก 070 นะครับ สีเราเหมือนเม็ดมุกนี่เหมือนสีเดิมโรงงานนะครับ ก็ใกล้เคียงเกือบ 100% นะครับ กระจกมองข้างแถมให้นะครับ ฝาครอบกระจก มือเปิดประตู สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ปุ่มกดเป็นสีดำนะครับ GR แท้ตรงรุ่น 4 บาน คิ้วล้อหลัง อันนี้ลูกค้าโดนมานะครับรถก็เดี๋ยวลูกค้าไปเก็บเองฮะ ด้านหลังนี่เราก็ยกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ตรงรุ่น GR Sport กันชนหลังครบชุด เซ็นเซอร์ใส่หลอกให้นะครับ ตัว L เราใส่เป็นดำเงาให้นะครับ ไฟท้ายเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ตัวนี้ ก็มาครบนะครับ อุปกรณ์คิ้วฝาท้ายสีเดียวกับตัวรถ โลโก้แก้วหลัง โลโก้ GR Sport หลังตรงรุ่นนะครับ สปอยเลอร์ฝาท้าย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ นี่แปลงแล้วก็จะหล่อแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเห็นได้ชัดนะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่ง ระบบไฟทำงานเต็มระบบนะครับ ไฟเลี้ยววิ่ง smooth ไม่เร็วหรือว่าหน่วงเกินไป ก็ได้ประมาณนี้นะครับ รถแปลง คันนี้ปี 2018 แปลงเป็น 2 GR 2025 ก็จะเหมือนรถป้ายแดงศูนย์นะครับ เราก็จัด fitting ให้รอยต่อกันชนก็เนียนนะครับ ใกล้เคียงกับรถแท้ครับ มองโดยรวมมองภายนอกก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดมองก็จะเห็นล้อเป็น TRD อยู่ อย่างอื่นก็เราเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอก ไฟสูงไฟต่ำแปลงแล้วก็ไม่ต่างจากรถแท้นะครับ ท่านใดที่มีรถ Fortuner นะครับ All New Fortuner ตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2019 อยากเปลี่ยนเป็น GR Sport แบบคันนี้ สามารถแปลงได้นะครับ สนใจติดต่อร้านปาร์คแปดริ้วได้นะครับ โทร 080 284 2270 ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ